สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพารวย channel ครับเมื่อนี้แอดกับพาพี่พาน้องมาที่โคกหนองจิกครับ หรือสวนป่าพยุงธรรมนี่แหละครับ หลังจากหวยออกเนาะครับ เป็นยังไงเนาะครับ พี่น้องเมื่อนี้โชคหมานกันมั่งในบ่นอครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีเด้อครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่พลาดหวังในงวดนี้ครับก็จะเฝ้าท่อเด้อครับ พี่น้องครับเอาใหม่ครับ เมื่อนี้ก็แอดกับแวะมาที่สวนป่าพยุงธรรมหรือโคกหนองจิกเพราะว่าน้องตาเพิ่นถูกเต็มๆเนาะครับห้าสามครับของน้องตาครับแปดห้าสามแล้วครับเลขน้องตาครับน้องตาก็รับไปเต็มๆแล้วครับห้าสามครับ ถ้าออกแปดสามแห่งสิได้หลายว่าสันน้องตา เอาพี่น้องก็มาฟังมาเบิ่งครับ มาแสดงความดีใจกับน้องตาเนาะครับ ตามแอดมาครับ
เนี่ย
รับไปบ่หลายดอกครับ ก็ประมาณประมาณ
ได้ยิน
หลักล้านนี่แหละครับ ประมาณหลักล้าน
ได้ยินแว่วๆว่าถึงรางวัลที่หนึ่งผู้ใด
พี่สาว
พี่สาถูกสิบสองใบ
เอ่อลูกพี่ลูกน้องสิบสองใบ
รางวัลที่หนึ่งสิบสองใบ
ครับ
ป้าดเป็นจักล้านมาเนี่ย
เจ็ดสิบสองล้าน
เจ็ดสิบสองล้านโอ้ยเพันดวงดีทั้งนั้น
ขอ ขอเนี่ยได้จักล้าน
แต่ว่าผมก็บ่ได้ติดต่อกันกับเพิ่นได้นี่
อ้าวคือรู้ว่าเพันถือก
เอาผมเห็น
ในเฟซ
ในเพจ
โอ้เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กัน แต่ว่าบ่ค่อยได้สูงสิงเพราะว่าบ่ค่อยเจอกันปานใด
เราเราโพด เป็นลูกพี่ลูกน้อง
แล้วมักด่าผม
ที่ถือกวันนี้ล่ะ
แต่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันทีลูกพี่ลูกน้องของน้องต้าถึกสิบสองล้านครับเพิ่นเอามาให้เบิ่งอยู่เบางหนึงหันแต่น้องต้าก็บ่ได้หลายดอกวันนี้ก็เฉียดเฉียดล้านนี่ประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าคันแปดสามเนี่ย
อืม หันแปดสาม
ไม่สิ
ล้านเลย
นี่โอ้
ได้เป็นล้าน
แมันบ่
หันแปดสามนี่คัก อันนี้เฉียดล้านครับน้องต้าน้องต้าก็บอกอยู่ว่า ซื้อไว้บ่หลายว่าซั่นกระบุงหนึงว่าซั่น
เออเออจะโลนใส่หัวเด้อ
เมื่อนี้แอดก็เลยพาพี่พาน้องมาคุยกับน้องตาเนี่ยนะครับ
เปิดเบื้องหยังน่ะ
กันงวดก่อนพี่น้องเพิ่นว่าบอกน้องตาว่ายังบ่หลาบบ่ว่าซั่นยังบ่หลาบบ่น้องตาว่าซั่นน้องตาบ่หลาบแล้วเพราะน้องตาคนมักเลขว่าซั่น
เฮาเพิ่นบ่เศร้าขายเฮาก็บ่เศร้าซื้อเนาะจ้าเนาะ
แม่นครับ ผมก็ยังว่าผมบ่อยากบอกก็ยังว่าผมยันถูกด่าก็ยังไง
แต่ขอน้องตาว่าเพราะว่ามีมีผู้คนผู้บอกให้ตามก็ตามหมู่บ้านนี่
โอ้ยผู้ ผู้ฮักก็หลายเนาะ
เพิ่นว่าม่าน <coughs> เฮ็ดหยังมันต้องมีนะมันจังสิบารมีจังสิเกิดน้องตาแต่ได้ยินน้องตา
ผู้ฮักก็หลาย
เขาไปเบิ่งอันไหนก็ว่ามีแต่คอมเมนต์ว่าว้ายเงินหลายปานนั้นคือบ่เก็บไว้ใช้รถไปซื้อให้หยังเด็กเขาว่า
ว่า ซื้อแต่แปดสามสามแปดเบอร์
ผมก็เลยบ่อยากบอก
โอ้ยลืมโทรศัพท์เครื่องนั้น
อืม
ลืมอีกเครื่องหนึ่งมา
มันก็คนมันก็จังไดล่ะเพิ่นว่าคนนี่มันมันต้องการท้าทายดีเนาะมีอย่างที่ท้าทายมันก็ชีวิตมันจังสี
ผมก็คิดว่า FC ทางโคราชที่สิเบิ่งอยู่ เพิ่นก็ถึงน้ำผมอยู่208,000เพิ่นว่า
นั่นเห็นบ่
ครับผม
โอ้มีมีพวน
แมนเพิ่นโทรมาหาผมโดยตรงเลยนี่
คือ
เรียกเหล้ากับปล่อยให้เพิ่นก็ถือสองงวดซ้อน
เมื่อวานห้าน้อยก็ออก
แต่ว่าห้าน้อยนี่แห้งสุดยอดน้องตาเนาะ
หนึ่งเจ็ด
ครับ
พุ่มอยู่นี่เพิ่นให้ห้าน้อยกับเล่าวดีอยู่
น่าตาฟันไปว่าออกแน่นอนหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดห้าแต่ว่ามันจะมาอยู่น้อยใดกันบ่บ่บ่
บ่รู้อืมแต่มาแน่นอน
บ่ลูก หนึ่ง
แม่
เพราะ
เจ็ดกับ
น้องตา
ว่าเจ้าของบ่ได้มาจุดเองนี่
เจ็ดห้า
อืม
ถ้าจุดเองก็จะได้ขอเลยว่าน้อยนั่นน้อยนี่แม่นบ่
แม่ เพราะว่าให้ ให้มนตการมาจุดมันบ่ล่ะ
แต่ว่าน้องตาเป็นคนนั้นเลือกทูบให้
แต่แต่ก็ อืมก็ถือว่าเขาคือเขา
น้องตาก็บอกคักอยู่ต้องออกแน่นอนเด้อห้าน้อยมันบอกบอกเมื่อวานนี่เนาะแต่ว่าทางแอดมินทางสพโชคบ่ได้ลงหรอกเพราะว่าลงซาเพราะว่ามันคำลงบ่ทันแต่ว่าถ่ายทอดสดกับมนตการถ่ายทอดสดตลอดงานอยู่
ถูกบ่
กลับไปมันเนี่ยกลับไปฮอดบ้านมันว่าเพราะว่าพากันกลับไปปึ๊บ
บ่แม่นนี่แม่ไอ้ห้าสามแปดสาม
เก็บ
บ่
นี่
อืม
หึ
บ่
อืม
ดวงว่าท่านมามา เดี๋ยวแต่ในยินพระอาจารย์ว่าเพิ่นว่าค่อยๆ
ทุกอย่างได้สิมาดอก
เดี๋ยวได้แน่นอน พระอาจารย์เพิ่นว่า
ผมไปซื้อศูนย์หกเมื่อเช้านี่ประมาณกระสอบหนึ่งนี่
แต่
<laughs> เมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ยังก่อนค่ะพระอาจารย์ โอ้ตอนหน้ามันแล้ว
เดี๋ยวในพุ่มพุ่มโคกน้องจิกนี่เขาแตกแตกทั้งพอ
จังสิได้หลายเด้
อันมีน้ำมีในเนาะ
สมคิดแตกทั้งน้องตาครับพุ่มโคกหนองจิกครับ
พระอาจารย์กลับไปหนึ่งสองกลับไปออกออมสิน
ของพระอาจารย์ก็ไปเขาออมสินครับหนึ่งสอง
แบกเสียมอยู่นี่
<laughs> น้องตาก็พอสมคิดเขามารัฐบาลไทยครับ พอสมคิดหาศูนย์ศูนย์หาครับ
พอสมคิดยังบ่เข้ามาเนาะมื้อนี้
บ่แม่นฟ้อนอยู่ข้างหน้าบ่
เงินเราฟอดอยู่หน้าผมรู้พอสมคิดก็ได้
งาน
เรามักศูนย์ค่ะเรามัก
เราซื้อบ่หันหน้าเราซื้อบ่
ซื้อพอสมคิดจังไดก็ซื้อ
คือ
อู้บ่
บอกเลยจังไดก็ซื้อ
แต่เรามัก
แสดงว่าจังซั่น
เรามักศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แต่มื้อนั้นเราบอกสองตัวมื้อนั้นเราบอกศูนย์หาศูนย์หก
แมน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าหมวยสิเอาแต่ตัวเก่าท่านบอกผมว่าซั่นน่ะ
ป้าพระอาจารย์ย่านหนาว
ยันยุ่ง
อ้าว
FC ถือน้ำลายบ่ครับเมื่อวานมีคนซื้อน้ำอยู่บ่
ย่างโลดเฮาซ้ำเฮาซ้ำในคัก
นี่
ขนาดสิมีผู้
ว่าอาจารย์เลยย่างเฮา
แต่ว่าคนเบิ่งกับว่าหลายปานใดของอ่าพศเนาะแต่ของมนตการหลายอยู่
เมื่อนี้น้อยน้องตาตัวใดค่ะแอด
มีไหมน้อยวันนี้
นี่แหละรัฐบาลนะครับ ผมซื้อเอาครับซื้อท่าน
เอาตัวนี้เลยจี
แม่น
อืมตัวนี้เลย
ศูนย์ห้ากับห้าสาม
แม่น ออกแท้
เอาพี่น้องบอกศูนย์หากับหาสามเลยครับ
ออกแค่ฟันให้แล้ว
แม่น
ซื้อตัวนี้เลยน้องตาว่าน้อยมือนี้ครับถ้าท่าน
น้องตา FC ว่าวิ่นหัวแล้วว่าสั่น
ซื้อท่านซื้อเลยครับ
นอนอูได้ผลสอง
นอนอูเลยค่ะ
นอนอูมาครับมือนี้น้องตานอนอูมาไอหลีครับ
คุณสิรินันท์อยากร้องไห้ว่าเป็นหยังค่ะ
อย่างร้องไห้
อดเอาอดเอา
เอาไม่เอาไม่ตามไม่เฮา
ตามน้องตาเด้อครับอย่าว่าอย่าว่าให้กัน
เพราะว่าหนึ่งบ่แม่นว่า อันนั้นนี่ก็บ่อยากบอกเนาะก็เข้าไปแล้วมันเห็นคอมเมนต์เนาะทั้งขึ้นกระดาทั้งหยังผมก็
มันคืออุ่นเด้อ
ผมเพราะว่าผมบ่เคยเป็นจังซี่มันมา
ซ้ำใน
ผมก็ว่าโอ้ยน่ะบ่บอกเสียดอกว่าบ่เอา
ของบ่เคยให้คนด่าที่บ่ตา
แม่นผมยังบ่ถือคนด่าเกียอยู่
ว่าแต่มาถือคนด่าตอนมาอยู่สวนถ้ำนี่ติ
โอ้ ซื้อ ทีละหมดจะเป็นแสนสองแสนสามแสน เอาเงินสองแสนไปซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ดีเหรอเพราะว่า
ขอต้องงวดครับอาจารย์ FC ว่าเดี๋ยวรอนะคะน้องต้าเพิ่น
เดี๋ยว
ต้อง
ต้องใจเย็นๆเนาะค่ะใจเย็นๆค่ะ
ฝันนํ เดี๋ยวหาหน่อย
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ววะ
ซื้อแล้วก็ไปฝันนี่แหละเลขตัวนี้
งวด ที่นึกว่ามันซื้องวด
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าลองซื้อเสียงเบิงแล้วไปใส่หัวที่นอนเบิงเพิ่นว่าใส่หมอน ผมก็ไปปาดหมอน
เออ
ผมก็ยัดเข้าไปเลย
แม่ที่จะไว้ข้างล่าง
อ่า เอาเพิ่นมาต้องยัดใส่หมอนเนี่ยผมก็ไปฝันนี่แหละ
ปาดหมอน
ฝันแล้วตื่น
บาดหมอนเลย
ตื่นมาเช้าๆผมก็ว่าบอกทุกคนนั่นแหละอยู่เนี่ย ผมว่าผมฝันเห็นนั่นเลขออกนั่นแปดห้าสามแดงครึ่งๆเลย
แมน
ผมวาจั่งซั่น
อืม
หวัดดีจ้าต้าเพิ่นว่าผู้ใดอุป
ผมก็เลยไป
ประภา
ภาค
ว่ามันโอ้เลขมันสิถือบ่ผมก็เลยมาถามเพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าฝันมามันออกมันสิบ่ถือได้เลขว่าซั่น
เออ
ผมก็บ่ทันได้กล้าซื้อหลายอีก แต่
ซื้อกระบุงเดียว
บาดเทอนี้พ่อมาฝันย่ำได้กินลาบเนื้ออีกบัดน่ะแดงครึ่งเอามึงแดงแล้ว ผมก็ไปย่ำเข้าไปเลยบัดนี้ย่ำแล้วเมื่อเช้าก็มาซื้อ06ประมาณกระสอบหนึงนี่แหละ06
จังที่ซื้อสูนาบ่โอ้ก็บ่
เสื้อหาสามเหรอเด้ซุน
มันมันน้องต้าเอาสั่งค่ะ
อ่า
ซื้อเบิดประมาณสามหมื่นครับ
เอาคิดเบิ้งพี่น้องซื้อมันวันสามหมื่น
แต่กับบ่แม่นว่าซื้อแต่ตัวเดียวเนาะ
ว่าได้ซื้อตัวเดียวเด้ตัวอื่นก็มี
ก็ซื้อซ้ำนี่แหละครับ
ต้นนักสุดน่ะคือแปดสาม
แม่น
แล้วก็ล่องกับหาสามน้อง
อ่ะ
แม่น
ตาว่า
ลองตาลองว่าเข้าๆด้วยแต่เฉพาะหาสามประมาณเท่าใด
ฮะ
เฉพาะหาสามประมาณเท่าใด
แสนแปดครับ
แสนแปด
เออ ประมาณแสนแปดครับพี่น้องที่ได้เด้มันบ่
ครับ
กันฮักออกสามหมื่นที่ซื้อก็เหลืออยู่แสนกว่า
อืม
แสนแปดก็ลอตเตอรี่สองใบครับ บัตรทองอีกห้าร้อย
เออโอ้ก็ได้หลายเติบได้หลายเติบครับ
แต่ว่า ลอตเตอรี่ใบที่น้องตาว่าสิให้ปูน่ะ ที่ทายให้เบิ่งว่านี่เนาะค่ะแปดห้าสาม
แม่น
น้องตาถวายปูแล้วบ่
ก็ยังมาพู อยู่ผมนอนอยู่เปนอนอยู่ที่แหละก็นอนคุยกันกับปูนี่แหละเพิ่นขี่มาแล้วปูเนาะเพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตรึตรึตรึมาเอานี่เพิ่นผมว่าเอาเอาหยังผมก็มาสิแล้วเนาะ
โอ้ผู้ขายลอตเตอรี่
เอาโว้ยเพิ่นเมื่อเพิ่นแล้วสะดอกเพิ่นได้เลขไปแล้วเพิ่นได้ตัวใดสะดอกว่าก็นี่แหละอยู่นี่แหละเอาเจ้าแม่ได้ตัวใดผมก็บอกไปว่า853ว่าซั่นเอานี่เพิ่นก็ยื่นให้ผมเอานี่เอาเอาก็เอาตัวผมก็มีเงินพอดีเนาะอยู่นี่ ผมก็เลยว่า
เอาให้กันมิเอา
บ่พระอาจารย์เพิ่นให้ผมมาละสองร้อยผมก็เลยว่าเอาเอาก็เอาเนาะถ้าถือนี่ก็สิแบ่งกันก็ปูเลยเขาดอก
เออ
ผมว่าคนละหกล้าน
ก็เลยเอามาแบ่งผู้ละใบ
แม่นก็เลยถือ
น้องตาเป็นเป็นลงทุนหลายค่ะป้า
ครับลงทุนหลาย
ยืมพ้นเงินดอกซื้อพุ่นละครับ พี่น้องเอ้ย
คนมากเลย
แม่นถ้าบ่ยืมก็บ่ได้เมียด่าเมียบ่ให้
แต่ พี่สาวลูกพี่ลูกน้องถือเท่าไรก่อนน้องตา
สิบสองใบครับ ผมรางวัลที่หนึ่งครับ
รางวัลที่หนึ่งสิบสองใบครับวังหนึ่งเนี่ยน้องต้าให้เบิ้งไหมครับ
ป้าก็เบอร์เบอร์น้องตาก็กวยเปความสีหักแล้ว FC
อืม
นิ่งๆเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เรื่องบอกโทร
จะได้มัดไว้บ่
เรื่องบอกโทรศัพท์เครื่องอันเน็ตดีมาก
ปาดลูกพี่ลูกน้องก็ถือ
ก็สิบ่มีคนถือน้ำน้องตาอยู่บ่จัก
ก็สิมีอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าท่านเว้ามาเนาะสิต้องมี
หาคนสิบคนอยู่
แต่ว่าหั่นผู้เพิ่นศรัทธาในน้องตาก็มีเด้ล่ะ
ป้าอดมาสองวัดแล้วท่านประพัฒน์โอ้ยหลับไปน้ำสายดวน
โอ้ ตัวใหญ่เหี้ย
กับมีคนนะคะ บอกว่าถูกกับ
เจ๊ลำไย
กับยังก็สาวน้อยร้อยล้านบอกให้ผู้ใดนี่ถือหาสิบบาทนะคะก็
อ่า
อืม
ดีใจน้ำผู้ถือเนาะค่ะ
เอาเพิ่นถือน้ำของพศบ่มีคอมเมนต์เลย แสดงว่าเน็ตมันร้อยดี แต่ว่ามี
หมุนแล้วนี่เน็ตหมุนแล้ว
มีพี่น้องเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจหลายอยู่
อันนี้ของแม่นางนี่เน็ตดีดีแต่บ่มีผู้เบิง มาเบิงแม่นางก็ได้เด้อ
ของแม่นางนี่สิชัด
ของแม่นางนี่ชัดอยู่มาคอมเมนต์ทั้งที่ก็ได้
ลืมเอาอันแปลงนั้นมาเอามาคุยมาดีใจน้ำน้องตาเดี๋ยว
แม่นค่ะ
เอากับ
ครับว่าเป็นหยังหรอกครับพ่อบอกสวนเสให้ห้ามวนกันโอ้
กันไปก่อน
มาแล้วหมุนหมุนก็ปากว่า
สวัสดีจ้าคุณวีโวครับ
หมุนค่ะป้า
คุณเนียนวิภาครับโอ้ยดีใจหลายพี่น้องมาคอมเมนต์เมื่อนึงว่ามีผู้ใดคอมเมนต์นี่แหละครับน้องต้าคนรูปรอครับ
คนหยังคือดวงดีแท้
น้องต้าขอน้อยแม่นๆเอาขึ้น เอาขึ้นแนวสันเด้
นี่แหละ
น้องต้าบอกไปแล้วนะคะ
น้องต้าบอกว่า
ศูนย์ห้ากับห้าสามเอาเลขง่ายนี่ล่ะซื้อรถ
ศูนย์หากับหาสามเอาตัวนี้ไปซื้อเลยว่าสันน้องต้าว่าครับ
รัฐบาลเลย
ถือแค่
พี่น้องผู้ใดสิซื้อห้าน้อยนะครับ จัดได้เลยครับศูนย์ห้ากับห้าสามครับ
เลขปูเท่าก็ถือ
โอ้คุณนี่โบได้หาสิบบาทว่าสันโอ้ยจะมันดีใจน้ำเด้อครับ
โอ้เพิ่นให้หลายตัวครับ
ดีใจด้วยครับ
ได้ตัวใดก็ดีใจน้ำเบิด
เห็นพี่น้องได้ก็ดีใจน้ำครับ แอดก็บ่ได้บ่เป็นหยังครับ ได้มาทายถ้ำให้พี่น้องเบิ่งก็ดีใจแล้ว
ว่าแต่ FC ถือดีใจเนาะ
ครับ น้องต้าเพิ่นก็ได้หลายอยูนล่ะเพิ่นลงทุนหลายครับ
ได้รักแสนละค่ะ
บ่บ่ก็แสนขึ้นนะไป
กันแปดสามนี่ค่อยค่อยจะได้รักล้าน
แม่นครับ
เออถ้าแปดสามได้หลักล้านแน่นอนน้องตาว่า
แต่ว่าเพิ่นก็คืนสองร้อยตัวก็ทิมไปแล้วสองแสนบาท
อืม
เพราะว่า
ห้าสามนี่บ่
ครับผม
กันสั่งกันสิไข่อยู่เนาะตาเนาะแต่ได้ยินว่าน้องตาสิไปหยังก่อมืออื่น
ไปใช่
ไปแล้ว
ได้ยินว่าน้องตาสิไปหยังก่อสิไปเบิ้งสารให้ย่าบ่
หึ
สิไปเบิ้งสารให้ย่าบ่
โอ
สามงวดสามงวด
้พี่น้องมือบ้านนี่แอดกับมาทายถ้ำแต่ว่า
แต่ว่าผมไปเบิ่งแล้ว ผมไปเบิ่งให้แล้ว
อ๋อไปเบิ้งไว้แล้ว
เชิงแอดเชิงมนทการมาทายถ้ำน้องตาบอกว่าเลขมากของน้องตาแปดห้าสามเหรอน้องตายังโชว์ลอตเตอรี่ให้เบิ้งพร้อมเด้อครับถ้านั้นพี่น้องก็เข้าไปเบิ้งย้อนหลังในคลิปมือเศร้านี่ก็มีครับคลิปมือเศร้าแอดลงแต่เศร้าพุ่นครับ
แล้วก็สัญญาน้ำเพิ่นพร้อม
ลงมือเศร้าที่ย่านพี่น้องบ่ท่านเนาะครับ
แม่ค่ะมีหลักฐานอยู่แล้ว
กาผู้เห็นผู้บ่เห็นเนาะ
ครับ บางคนกับกาสิบ่ได้เข้าไปเบิ้งเนาะครับน้องต้าก็บอกว่าเลขน้องต้ามากกับแปดห้าสามห้าสาม
แปด สาม
อ่าห้าสามแปดสามเจ็ดสามเก้าสามเท่านี้น้องต้าบอกว่าตัวมัก
ฮานอยถ้าทันไปเลยนะคะจัดเลยนะคะศูนย์ห้ากับ
เจ็ดสามสามเก้าน่ะกันผมมา
อืม
ห้าสามน้องตาบา
กันไว้
ออกแค่ค่ะ
เทิงเงินคันสิเว้าเนาะโทษเด้อว่าเว้าอยู่อั่นสถานที่นี่คลิปปูนาคแอดกันคือกันคลิปปูนาคปูนาคกะบาฟ้าใบกับบ่ฟังของปูนาคก็ได้สามห้าสามแปดนะครับ แต่พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อครับ พี่น้องครับ
กันบาเลขว่ามีหมองเขา
ครับเดี๋ยวผมที่ว่าแอดมาบอกคือถ้าบ่เขาแอดบ่เว้าดอกคือว่าก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาถึกน้ำเนาะครับ
มันมีแรงเขา
แต่ว่าน้องตาเพิ่นกับมื้อเช้านี่ก็ลงไปคลิปน้องตาลงแต่เช้า
แต่แอดแหงมาน้องตาแหงบอกคักๆแหงเบิ้งหอดลอตเตอรี่น้ำน้องตาแหงบ่ถือมันอยู่ที่ดวงน้ำ
อืม
อยู่ที่ดวงคือว่าล่ะเนาะ
เนาะค่ะ
โอ้งวดไว้นี่มีกำไรพันหา
คุณเฟซ
งวดงวดที่ผ่านมา
อื
งวดผ่านมามีกำไรพันหา
ม สามสี่เก้าครับว่า
แก้เมื่อห้าน้อยนะคะ น้องตาบอกศูนย์ห้ากับห้าสามจัดเลยนะคะ
น้องตาบอกห้าน้อยมือนี่นะครับศูนย์ห้ากับห้าสามจัดได้เลยถ้าพี่น้อง
แล้วน้องตาไปได้จุดถูก
พูนพูดได้มากเลยบ้าง
ได้จุดถูกบ้านน้องตาไปได้จุดถูกนะ
บ่ครับ
บ่ได้จุดธูปหรอกน้องตาบอกว่ามีความรู้สึกว่าเลขใหญ่มือนี่นะมันสิออกห้าน้อยนำมาสั่นครับ พี่น้องก็ล่องเบิ่งเด้อครับล่องเสียน้องตาเบิ่งครับ แต่ว่าก็มีช่วงหนึ่งเนาะงวดที่แล้วสามเก้าสี่สามสี่เก้ากับเก้าห้านะพี่น้องเลยเข็ด แต่ว่าก็มันก็มีถึงมีมีมีถือมีถึงมีเข่ามีเข่ามีหลุดเนาะเลขเนาะ
นั่นละก็ย้อนถือด้านแหละเราก็เลยบ่อยากบอก
น้องตาเมื่อวานนี่เพิ่นบ่อยากบอกดอกเพิ่นว่าอั่นผมบ่อยากบอกตากันเพิ่นได้ผมได้ฝันนี่ มันแมนโลด
มันแมนโลดว่าสันเนาะ
เรื่องฝันว่าได้กินลาบเนี่ยเนาะ
ก็ฝันฝันดีเนาะ
ก็บ่อยากบอกนี่ยันถือยา
โอ้ มันก็เข่ากามค่าเข่าตรงตรงๆเลยเนาะห้าสาม <laughs> ฮอดบ่ได้กลับห้าสามตรงตรงๆ พี่น้องอย่าลืมนะครับหลวงตาบอกว่าหาน้อยมือนี่ครับศูนย์ห้าห้าสามครับเทศเท่านี้ครับ เพราะว่า
แหลม
มาแท้
อ่านเห็นบอน้องตาออกมาแน่มาแน่ถ้ารูดเด้น้องตาถ้ารูด
หลุด มีสิทธิ์มาสองเทียพุ่นเด้เด็ก
เออ มีสิทธิ์มาสองเทียวสั่นน้องตาว่า
อันใดก่อน
มีสิทธิ์มาสองเทียว่าเลขซุ่มนี่มาสองเทียหมายความว่า
อืมบางเทีอาจจะมาน้อยพิเศษนํมาน้อยปกตินํจังซี่คิดว่า
เออเออเดี๋ยวนี้มันเหลือน้อยอย่างไรเนี่ย
จักโมงแล้วตอน
เดี๋ยวนี้มันหาโมงครึ่ง
เออเหลือน้อย
เหลือปกติกับ
น้อยพิเศษ
VIP เหลือสองน้อย
เออ
อ๋อเหลืออยู่สองน้อยพี่น้องยังท่านเด้อครับลองเบิ่งครับว่าต้องซื้อหลายก็ได้ซื้อเสียน้องตาลองเบิ่งครับ
ห้าบาท สิบบาท
เออหาบาทสิบบาทครับ
ป้าเอาขาขึ้นด้วย
โอ้ยส่งแตกเว้าแล้วเนี่ย
เอาเอาขาขึ้นนะนะก็มีกางเกงนะเอาขาขึ้นด้วย
อืม ใจส่งสามตัวพุ่น
เออ
ไปตัดหญ้าแต่เมื่อเช้านี่บ่ทันอาบน้ำอยู่
ว่าแมนความหมายขึ้น
เออ
อย่าไกว
มัน
เรียกไกว
FC เพิ่นวิน
มันวิน
อืม
กล้องแหงบ่ตัด
พี่น้องวินหัว
มันสีหักที่ไม่ได้กินเรา
เอามาคุยกันม่วนนะคะ มาคุยกันม่วน
ครับหลังจากหวยออกเนาะพี่น้องครับต้องมาแสดงความดีใจกับน้องตาน้ำมาแสดงความดีใจกับอ่าหลวงพ่อหลวงตาเพิ่นที่เพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่แต่ตัวเลขของหลวงพ่อหลวงตาเพิ่นกะเขาครับ เขาออมสินครับ เขาออมสินแต่ว่าก็บ่ได้เขาเลขไงครับ
ก็ถือว่า
ก็ถือว่า
พุ่มนี้เพิ่นให้เพิ่
แมน
ภูมินี่แน่นอนครับ
นให้ค่ะ
ภูมิโคกหนองจิกนี่
หนึ่งสองตรงๆ ก็ไปเข้าออมสินที่พระอาจารย์ที่เพิ่นมาบอกพระอาจารย์เนาะ
ครับ เลขเจ้าของทีเพิ่นพอสมคิดที่เพิ่นมาก็มีหกศูนย์ห้าศูนย์เท่านั้น
แมนค่ะ
แล้วน้องตากับห้าสามแปดสาม
อืมน้องตาก็ห้าสามแปดสามเท่านั้น
โอ้พุ่มเพิ่นให้ค่ะเมื่อนี่ค่ะให้โชคทั้งออมสิน
ครับเอ่อน้องตามีแปดสามห้าสามตัวร่องกับเจ็ดสามเก้าสามเท่านั้นถามมันสิมามันบ่น้องตาว่าก็เท่านั้น เลขบ่หลายตัวครับ ของน้องตาก็ได้ ที่จริงน้องตานี่บ่หลายตัวตอนนั้นห้าน้อยเนาะมาจุดห้าน้อยห้าหนึ่งตัวเดียวเลย
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ก็ออกตรงๆ
ออกตรงๆเลยหาหนึ่งมือว่านนี่ไปจุดทูบยหันที่น้องตาเลือกให้
แต่ว่าน้องตาไป
หนึ่งเจ็ดห้าให้มนตกันผู้จุด
เมื่ออันหาหนึ่งกับน้องตากับบอกว่าใหญ่อันจากได้ห้าน้อยไปจุดเอาเด้อ
อืม
หลอกห้าหนึ่งตรงตรงๆเลขสามตัวแต่ว่ามีแค่สองตัวแล้วพุ่มอยู่นี่เพิ่นไห้เพิ่นไห้ห้าน้อยให้
ก็ถือว่าสุดยอดเนาะ
ให้เล่าวดีจังว่า FC เพิ่นบอกมาตามแต่ช่วง
เทิงเล่าวเทิงห้าน้อยอยู่นี่แน่นอน
ช่วงช่วงหนึง
บาทนี้เทิงเลขไงบาทนี้
เนียนค่ะ